สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำ scallop wrap เบคอนนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ แม่หนึ่งก็จะมาแกะตัวเอ็น scallop ออกก่อนนะคะ เพราะว่าที่บ้านแม่หนึ่งเขาไม่ทานเอ็น scallop นะคะ คุณสามีเขาไม่ทานค่ะ แม่หนึ่งก็จะไปทำการแกะให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ จากนั้นแล้วแม่หนึ่งก็จะใส่เป็น olive oil ค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกไทยค่ะ ผงกระเทียมนะคะ แล้วก็แม่หนึ่งจะใส่เป็นใบไทม์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะให้มันหอมเนาะ แล้วแม่หนึ่งต้องการความเผ็ดนิดนึงก็ใส่เป็น cayenne pepper ค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมห่อ scallop กันเลยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นเบคอนนะคะ แล้วก็ไม้เสียบนะคะ นี่ค่ะจัดเรียงไว้แบบนี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการห่อแล้วก็เสียบ scallop นะคะ นี่ค่ะ มารอดูแม่หนึ่งม้วน scallop ใส่เบคอนอย่างนี้นะคะ แม่หนึ่งก็จะอันแรกแม่หนึ่งก็จะม้วนอย่างนี้ลองดูก่อนว่าเราจะต้องใช้เบคอนยาวแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเพื่อนๆก็กะกะเอาตามความชอบนะคะ นี่ค่ะแม่หนึ่งก็จะทำไม้ละสี่ สี่ชิ้นนะคะ แล้วแม่หนึ่งก็จะทำอีกไม้หนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็เสียบไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ แม่หนึ่งจะไม่ห่อเบคอนหนามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเบคอนเขาจะไม่สุกนะคะ จะเอาแค่หมุนแค่ประมาณหนึ่งรอบกับอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราเสียบตัว scallop นะคะ scallop เขาจะได้ไม่หลุดออกจากไม้นะคะ นี่ค่ะ แม่หนึ่งก็จะเสียบให้ดูอีกประมาณนิดนึงนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่หนึ่งจะห่อให้ดูอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แม่หนึ่งเนี่ยห่อประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่ห่อหนามากค่ะ เพราะว่าแม่หนึ่งจะกลัวว่าเบคอนเขาจะไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ ไม้ละสี่ลูกค่ะ อันนี้ไม้ที่สองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วห่อแบบนี้เสร็จแล้วก็พยายามให้เบคอนเขาเอ่อ wrap ตัว scallop ของเรานะคะ ไม่งั้นแล้ว scallop ของเราก็จะสุกก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่หนึ่งได้สามไม้นะคะ จากนั้นแล้วแม่หนึ่งก็จะ wrap ค่ะ wrap แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็นตัวข้าวโพดก่อนต่อไปเลยนะคะ อันข้าวโพดตัวนี้นะคะ แม่หนึ่งจะใช้เป็นเนยนะคะ หรือว่า butter นะคะ แม่หนึ่งจะเอาไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ ให้ฉ่ำๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ ทาให้ฉ่ำๆแบบนี้ไปเลยค่ะ จากนั้นแล้วก็ใส่เป็นเกลือนะคะ เกลือนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเค็มนะคะ เขาจะความหวานของข้าวโพดอะ เวลาโดนความเค็มมันจะหวานมากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่เป็นผงกระเทียม แล้วก็ใส่เป็น cayenne pepper นะคะ แล้วก็แม่หนึ่งใส่เป็นใบไทม์ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆทาให้ทั่วทุกด้านเลยนะคะ ทาให้ครบทุกด้านนะคะ เพราะ ถ้าทาไม่ครบมันก็ เนยมันจะไม่เข้าไปในตัวข้าวโพดเนาะ มันก็จะไม่ค่อยหอมค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ แรปแบบนี้เลยค่ะ ห่อแบบนี้ค่ะ แม่หนึ่งห่อเสร็จแล้ว แม่หนึ่งก็เอาไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ แล้วเมื่อเราพร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารเย็นเราก็ไปเตรียมย่างกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มืดแล้วนะคะ แม่หนึ่งย่างดึกเลย แม่หนึ่งนี่ย่างข้าวโพดมาได้ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ แม่หนึ่งก็เลยมาเอาตัว scallop กับเบคอนลงนะคะนะ เพราะว่าข้าวโพดเขาจะสุกยากกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แม่หนึ่งเอ่อพยายามย่างเอาด้านเบคอน ตะแคงก่อนนะคะ เพื่อว่าที่จะให้เบคอนเขาอะกรอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเนยที่เหลืออยู่เนาะ เนยที่มันเหลืออยู่เราก็เอาสามารถมาทาตอนเราย่างได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับตัวเบคอนแล้วก็ scallop ของเราค่ะ เพื่อนๆก็พยายามพลิกพลิกแบบนี้นะคะ เพื่อให้เบคอนเขาโดนไฟค่ะ นี่ค่ะ สีสันเริ่มสวยงามแล้วไฟนี่ลุกปุ๊บวาบปุ๊บวาบเลยนะคะ ดูสิคะ หอมมากๆเลยนะตอนเนี้ย หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไฟลุกวูบวาบ เพราะว่า มันมีน้ำมันที่มันไหลหยดลงไปจากจากเบคอนเนาะ ไปโดนไฟ ไฟมันก็จะลุกบูมบูมบูมอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอเอ่อแม่หนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเบคอนเขาสีสวยหรือว่าเกรียมได้ตามที่แม่หนึ่งต้องการแล้วนะคะ แม่หนึ่งก็จะเริ่มมาย่างตัว scallop ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมแม่หนึ่งพยายามเช็คดูว่า scallop สีได้หรือยังนะคะ ถ้าไม่ได้แม่หนึ่งก็พลิกกลับไปวางไว้เหมือนเดิม
I watched some videos where they cut the bacon a little bit so you can.
นี่ค่ะ เริ่มสวยงามใกล้สุกแล้วนะคะ ใกล้สุกแล้ว ค่ะ
I think that's the way to go. Like
นี่
Scallops.
เบคอนและ scallop ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ไฟก็ลุกโชติช่วงเลยค่ะ เพราะว่า น้ำมันมันหยดลงไปนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของ scallop wrap wrap เบคอนนะคะ ของแม่หนึ่งค่ะคืออาหารค่ำของแม่หนึ่งวันนี้นะคะ
และนี่ก็คือ
ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ